ไหนลูกไป
ไอ้ใบมาหาปู่แล้ว
ไป ไหนเล่า มานี่ได้อยู่ไหนเล่า
ใบมึงอยู่ไหน
เฮ้ยอะไรแวบๆตรงนั้นน่ะ
ไอ้ใบ
มานี่
ไอ้ใบ มึงลงไปทำอะไร
มานี่
โน่นไปเพชรแวบอยู่โน่น
เอาชุดทหารมาคืนเขา มา
เอางี้เอางี้
มานี่เร็ว
ขึ้นมาเร็ว เขาเรียกโอ้โห
ไอ้โจเรียกมันขึ้นมาเลย
เขาเรียกลูก
มึงจะไม่ยอมโดนน้ำค้างเลยไงเดินในเต็นท์อย่างเดียว
ไอ้จ้า
ครับ
ไอ้จ้า
ครับผม
มึงเรียกมันสิ
ไป ไปขึ้นมาแล้วไป ไปได้ยินไหมเนี่ยขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วอย่าไปทำเราเอาถือไม้อะไรนะขึ้นมา เขาเรียกเดี๋ยวไฟดูดเร็วมากลูกลูก เร็วลูกมา เร็ว
มึงเรียกอะไรวะไอ้จ๊ะ
ไอ้นี่มันเลี้ยงหมานะ
ขึ้นมา เฮ้ยอย่าเป็นไรนะอะไรอ่ะ อ๋อ ไฟดูดเพราะมันมีหลอด
ใบยังเล่นไป
ไปเดินออกมาเล่นทางโน้นเลยไป ขึ้นมา
แม่งกวนลมซะแล้วไอ้บ้า
ขึ้นมา
ไปมา
มีปัญญาไหม
ขึ้นมาไอ้ใบ ไอ้กูจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่มันเอาจริงวะ
ขึ้นมา
มันโหดว่ะ
ไอ้ใบ ขึ้นมา
เฮ้ย
ไอ้ใบ
ของจริงว่ะ
โอ้ยมันขึ้นมา
เฮ้ยเอาแน่ว่ะ
ตายตายตายแน่
ตายดิตาย เดี๋ยวคอแตกตาย
จะแหกปากทำไมอะมันไม่มาน่ะ
คนจริงไอ้ใบไม่ยอม
ไม่ต้องเหรอครับไม่มีปัญญาเดี๋ยวกูเอง
คุณแม่นะครับเสื้อใหญ่
ไอ้บ้า
แม่
มึงจะขึ้นมาไม่ขึ้นฮะ ฮะ มึงจะไปไหนปล่อยขึ้นมานี่ เวลากูเรียกไม่ขึ้นใครเนี่ย นี่ไปไหนฮะ กูละ
ไม่ระวังนะระวังตัวเลย
ไม่ใบ
กูตายแล้วมาดุ้นตะแผนเลย
เห็นไหมน่ะ
ไป
ไอ้
ตายกูสิ
นี่
ไอ้บ้า
โอ้โหถ่ายรูปอีกไม่คุย
ถ่ายรูป
โอ้โห
ไอ้บ้า บาย มาลูก ย่าเรียกนะลูกนะ เร็วบายเร็วมาย่ามา
ไม่ฟังด้วย
อ่ะทำไม่รู้เรื่อง ไอ้บ้า นี่มึงอย่าให้กูมีน้ำโหนะ มึงรู้ไหมเวลากูโมโหความดันกูขึ้นสุดขีด